ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งขบวน233นะคะ ไปดู การทำรถไฟความเร็วสูงนะคะ ของสถานี อะไรวะ สถานีตั้งแต่หนองกรวยขึ้นไปเลยนะคะ ยันจนถึงสถานีชุมทางแก่งคอยนะคะ ว่าความคืบหน้าโครงการเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ ส่วนรถ EV น่าจะล่มนะคะวันนี้ <laughs> รอให้มันวิ่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาทำคอนเทนต์ เนี่ยค่ะ ตอนนี้233ค่ะ พุ่งเข้ามาแล้วค่ะ ไม่ใช่เขาคำว่า เยิ้มเยอะเยิ้มเยอะเยิ้มเยอะ ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา พี่จ๋า พูดน้ำมันเยิ้มเลย พี่จ๋าสะใจมาก อีเนส เขาไม่รู้จะดีไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราลงรถก่อนนะ
ไปเลย ไม่เหรอ
4539
ไม่ค่ะ เอาอะไรดีครับน้อง
โอ้จะจ่ายทันไหมอ่ะ
อร่อย 20 บาท เอาอะไรดี
เอาชาเย็นค่ะ ไม่เห็นชาเย็น
น้องโชคดีมากเลยนะได้กินที่นะ
ขอบคุณค่ะหนูเคยกินน้ำกระเจี๊ยบพี่อร่อยมากค่ะ
ของพี่อร่อยทุกอย่าง
โอเค
ทางที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอยที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย
ร้อนแรงอ่ะ แม่ แล้วละ อีอย่างนี้ ขบวนที่233เจ็ด What the hell อันนี้นะคะรถนะคะ EV นะคะ เราได้มาถึง
ขณะนี้นะครับ เราก็ได้เจอกระบวนพิเศษทดลองนะครับ อันนี้เป็นลูกรักผมเองครับ4510นะครับ ลากไอ้ รถทดลองนะครับเป็นรถ EV นะครับ
นี่นะคะรถ EV
นี่นะครับหัวรถจักรคุณภาพคล้ายๆรัสเซียนะครับรูปทรงนี่เหมือนรัสเซียเลยครับ
อุ้ยสถาบันพระจอมเกล้าเลยนะ ร่วมกันออกแบบแน่เลย
ได้เป็นพนักงานนะครับ
อู้
นะครับ
อ๋อ
รถนี่เป็นรถคูแฟตนะครับ ปตทนะ
นี่นะคะฮิตาชินะคะ กำลังเปลี่ยนรางเพื่อเอารถ EV ไป เข้าย่านพหลโยธินนะ บางซื่อไม่น่ามีสิทธิ์เจอนะ ตอนนี้เขาเรียกพอรอขึ้นรถแล้วนะคะ
เออนั่นนะ
พี่ตีนะทุกคนอ้าวขึ้นไปแล้ว
ได้ แมวแมว
<laughs>
เครื่องแคทเตอร์พิล่า
เครื่องอะไรนะ
แคทเตอร์พิล่า
มันแคทเทอร์พิลล่าแปลว่าหนอนผีเสื้อไอ้หอยไม่ออกก็นึงใจเย็นดิ
แคททาเบล่า
เอาไว้เอานิ้วไปด้วย
ไอคิวซี่ก็เครื่องอันต้อมเลย ก็รถคันนี้นะคะก็จะนำเข้ามาพร้อมกับรถของ CSR นะคะไอ QSY นะคะ ที่เป็นหัวรถจักรที่วิ่งอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็เอาเข้ามาตั้งแต่ 17 กรกฎาคมนะคะ ได้ส่งหัวรถจักรพลังงานไฟฟ้ามาที่ประเทศไทยนะคะเห็นเขาว่ามาพร้อมกับ QSY นะล็อตแรกเลย ก็เอาไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนนะ น่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ วิหารแดงเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง ก็คือเขาร่วมมือกับภาควิชาการนะคะสถาบันพระจอมเกล้าพระคุณทหารลาดกระบังและมทรอีสานนะคะ น้องหน้าน้องก็จะปุกปิ๊กนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอรถออกนะคะ ไม่รู้จะได้ ประโยชน์อะไรไหมเนี่ยดูหน่อย สำหรับช่องอื่นๆเขาก็ทำไว้หมดแล้วนะคะการทดลองวิ่งนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวจะลากกลับไปที่ย่านพหลโยธินนะคะ ตอนนี้มีรถอะไรมาวะ ตอนนี้น่าจะรอสัญญาณทางสถานีปล่อยออกนะคะ ตอนนี้ผอ.รชคก็ขึ้นไปประจำการข้างบนรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอถ่ายตอนออกเลยดีกว่า สาระไม่มีนะคะช่องนี้ถ้าสาระดีๆต้องไปดูอีกช่องนะคะทุกคน เขาน่าจะทำไว้ดีกว่าเรานะคะ ก็เดี๋ยวรอรถออกนะคะ เนี่ยให้สัญญาณเหมือนจะออกแล้วนะคะ ออกแล้ว ออกแล้ว เฮ้ยลากถอยหลังได้เหรอ นี่นะคะไปแล้วนะคะทุกคน พร้อมกับแบตเตอรี่ลูกโตของเขา ไปแล้วค่ะกับแบตเตอรี่ลูกโตของเขา2 อัน เริ่มเลยไปแข่งกับ76อ่ะ เยอะเยอะเยอะ ไปแล้วนะคะรถ EV ค่ะสาระไม่มีหรอกค่ะคลิปนี้ เริ่มเลย ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะรถ EV เราไม่ได้เรื่องเลย ตอนนี้เรานั่ง136มานะเรามาแซงรถ EV ทุกคน เย้
เดี๋ยวเราแซงมัน
เย้เคเราแพ้อีกแล้ว
เอาสิ แต่โอ้ยแต่4510ลูกพ่อทำไมไม่ซิ่งเลยลูก
ไม่ได้ไง
เราโค้งนะครับ โค้งแรกแดง